สืบสานงานประเพณี วัฒนธรรมอันดีของชาวกุจิกมาอย่างยืนยาวนานครับ วันนี้เนี่ยก็มีเสียงตอบรับดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอุปกรณ์จีน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็พัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุด แล้วก็มีมายากล และตลอดจนวันนี้นะครับ เรายังมีสิงโตดอกเหมยแชมป์ประเทศไทย ซึ่งได้แชมป์ล่าสุดจาก101มีมังกรพันเสาที่สวยๆนะครับ แล้วก็จะมาแสดงให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มารับชมเป็นสิริมงคล ปีหน้าเป็นปีมังกรทองนะครับ ตลอดจนเนี่ยผมเองมีกุจิกเมืองกีฬาที่มีกีฬาอยู่ทั้ง 5 ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลวอลเลย์บอล ตะกร้อ เปตอง และบาสเกตบอลนะครับ ก็สนุกสนานครับ มีถนนคนเดิน มีจุดเช็คอินสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มโคราช ไม่ว่าจะเป็น กล่องของขวัญโคมสวยด้วยมือเรา แล้วก็นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สืบสานรักษาต่อยอด ซึ่งต้องนำเรียนครับว่าการแสดงบนเวทีก็สนุกสนานไม่แพ้กันนะครับเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของคนกุจิกนะครับ มีความสามัคคีกัน มีความดูแลกันนะครับ เพราะเรามีสโลแกนครับว่าคนกุจิกรู้หน้าที่มีวินัยเสียสละและสามัคคี ผิดจากนี้ไม่ใช่เรานะครับ ก็นำเรียนครับว่าอยากให้ทุกท่านยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันให้รีบมาชมนะครับ ท่านพลาดปีนี้ปีหน้าเจอกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีของบูรพมหากษัตริย์ตลอดจนคุณย่าโม บารมีของศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกและสิ่งที่ท่านเคารพนับถือดลบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญ รับปีใหม่ 2567 ด้วยกัน ปีมังกรทองที่เราจะมีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าด้วยกันสุขภาพแข็งแรงด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
เจ้าพ่อมังกรทองนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านนั้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน กิจการค้าขาย ก้าวหน้าก้าวไกลร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ครับขอเสียง